โอ้ย ทำไรอ่ะมิม
เฮ้ยโรเจอร์ทำไมโรเจอร์มีคิ้วอะ
อ้าว ไม่เคยได้ยินหรอผู้หญิงสวยๆอย่างเราก็ต้องมีคิ้วสิเคยได้ยินไหมคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า
พี่แหม่มโรเจอร์เป็นผู้ชาย
อ้าวเหรอ
เออ
เออช่างเถอะว่าแต่วันนี้ทำอะไรกินอะ
นี่วันนี้หนูจะทำอบขนมปังโดยมีขนมปังสองแบบคือขนมปังแบบแผ่นกับขนมปังกระเทียมพี่แหม่มเอาแบบไหน
อย่างพี่เหรอสองแบบไปเลย
อืม สองแบบไปเลยกินเยอะนะเราเนี่ย
แน่นอน
โถ
ว่าแต่ใช้อะไรทำอ่ะ
นี่ไงวางอยู่ไงหม้อทอดไร้น้ำมัน
มันทำได้ด้วยเหรอ
มัน เอาก็เขาเขียนอยู่ว่าเนี่ยมีฟังก์ชันอบขนมปังเนี่ยสองร้อยองศาใช้เวลา สิบห้าถึงสิบแปด นาทีแต่อุ้มไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นขนมปังแบบแผ่นได้ไหมอะ
พี่ว่าดูคู่มือดีกว่า
เออเออมาดูคู่มือกัน
อืมน้องเราต้องดูคู่มือประกอบ
ไหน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 
ในคู่มือนะเขาไม่มีพูดถึงการอบขนมปังแต่เขามีพูดถึงการอบเค้ก
อบเค้ก
อืมแต่ว่าเค้กเนี่ยแต่พี่สังเกตนะใช้สองร้อยองศาเท่ากันเลยอะแล้วก็ สิบห้าถึงสิบแปด นาที
อื
พี่ว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่ทำแป้งอะเพราะฉะนั้นขนมปังพี่ว่าอันนี้มันอาจจะนานไปเราอาจจะไม่ได้กินขนมปังมันอาจจะไหม้เพราะว่าเราไม่ได้ทำแป้งเองถูกปะ
ม อ๋อ อืมใช่ ใช่
อืม
งั้นพี่แหม่มว่าใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ดีคะ
Okay.
อืมอุ้มมิมจำตอนที่เราทำไก่ได้ปะ
อ่า
เราใช้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นคราวนี้พี่ว่าน่าจะต้องน้อยกว่าไก่นะเพราะขนมปังมันแผ่นๆบางๆถูกปะ
จำได้ ใช่ใช่ อืม
พี่ว่าเอาสัก อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาละกัน
แล้วเวลาพี่แหม่มเอากี่นาทีดีอะ
อืมพี่ว่าไม่ต้องมาหรอกเพราะขนมปังมันแผ่นบางๆเนาะเอาสักห้านาทีพอมะ
อืม ห้านาทีโอเคก็ได้ห้านาทีแล้วเนี่ยอุ้มอ่ะจะลอง
อืมอืม
อุ้มจะลองอบขนมปังแบบแผ่นสองแผ่นกับห้าแผ่นใช้เวลาห้านาทีเหมือนกันใช้อุณหภูมิร้อยหกสิบองศาเหมือนกัน
อืม อ
จะดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
ืม แล้วเราก็จะมาดูด้วยใช่ไหมว่าพลังงานมันต่างกันไหม
ใช่แล้ว
อื
ส่วนขนมปังกระเทียมเหมือนกันเนี่ยอุ้มจะลองใช้
ม
ห้าชิ้นกับเก้าชิ้นดู
อืมเพื่อจะวัดเหมือนกันใช่ไหมว่าในเวลาที่เท่ากันอุณหภูมิที่เท่ากันนะคะแต่จำนวนชิ้นที่ต่างกันมันจะ
ในเวลาเท่ากัน ใช่
พลังงานต่างกันไหม
ใช่
งั้นเราจะคำนวณค่าไฟให้ทุกคนด้วยว่าวันนี้จะอบกี่แผ่นกี่แผ่นแล้วมันจะตกแผ่นละกี่บาท
ใช่แล้วค่ะ
จะได้รู้กันไปเลยว่ามันจะประหยัดแค่ไหนเนาะ
ค่ะ
งั้นพอถึงตอนนี้พี่ก็ฝากอุ้มมิมด้วยแล้วกันนะ
โอ้โหตลอดเลยพี่แมม
พี่ ขอไปอาบน้ำก่อนอุ้มมิมอาบน้ำเสร็จแล้วไง
โอ้โหทิ้งกันตลอดเลยอะไปทำงานอีกแล้ว เอ๊ะที่สำคัญนะคะก่อนเราจะทำเราอย่าลืมพระเอกของเรา ปลั๊กวัดพลังงาน
เป็นไงวิ่งเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วสิพี่แหม่มดูสิ นี่ขนมปังของเรา
น่ากินมากเลย สรุปค่าพลังงานให้พี่หน่อยสิ
ได้เลยเดี๋ยวอุ้มจะสรุปให้นะคะอ่ะขนมปังเริ่มด้วยที่ขนมปังแบบแผ่นซึ่งเราใช้สองแผ่นก่อนเนาะค่าพลังงานอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะหรือคิดเป็นเงินก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อสองแผ่นนะคะท่านในราคาหนึ่งแผ่นจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทค่ะส่วนขนมปังแบบแผ่นที่เราใช้ทั้งหมดห้าแผ่นนะคะมีค่าพลังงานอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะหรือคิดเป็นเงิน ศูนย์จุดสอง บาทต่อห้าแผ่นนะคะถ้าเกิดหนึ่งแผ่นจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทค่ะ อ่ะต่อไป
อืมแล้วขนมปังกระเทียมล่ะ
ขนมปังกระเทียมขนมปังกระเทียมห้าชิ้นนะคะเราจะใช้พลังงานทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สาม กิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะถ้าคิดเป็นเงินก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อห้าชิ้นนะคะถ้าหนึ่งชิ้นจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ บาทค่ะ ส่วนขนมปังกระเทียมเก้าชิ้นนะคะใช้พลังงานทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะถ้าคิดเป็นเงินก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อเก้าชิ้นค่ะถ้าเกิดหนึ่งชิ้นจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทค่ะ
ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วกินนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำงานกันถูกไหม
ใช่พี่เราต้องรีบแล้วแหละพี่แม่ม
เดี๋ยวเราลองชิมก่อนพี่ว่าลองดูตัวนี้ก่อนอันเนี้ยก็คือ
อืม
สองชิ้นใช่ป่ะ
อืมเอ้ยมือล้างยัง
ล้างแล้วพี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
เฮ้ยมันก็มีความแบบกรอบอยู่นะ
มันก็กรอบนะมันก็กรอบอยู่นะอืม
อืม อืม
เมื่อกี้ชิมสองชิ้นไปแล้วห้าชิ้นเนาะ
อืม
อืม
นี่มันก็มีแบบ มันก็กรอบนะทุกคน
อืม มันก็กรอบอยู่นะมันก็แทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะ
อืม อืมไม่ต่างกันเลย
อืมแทบจะไม่ต่างกันเลย
ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะไม่ต่างเนาะ
อืม อืมนี่กรอบมากกว่าอีกอะดูสิดูความกรอบสิ
อืม เพราะคนต้องได้ยินใช่ไหม
หืมเสียงแบบ ก๊อบอะก๊อบอะ
อือหือ
หืม อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลยอ่ะใช่
แสดงว่า อย่างที่พี่พูดไปมันก็ถูกต้องเลยล่ะถ้าเราต้องการประหยัดพลังงานที่สุดนะคะก็ต้องเลือกใช้ให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด
ใช่
อืมสำหรับวันนี้ก็
นี่ดูสิเราใส่มากใส่น้อยอ่ะเหมือนกันเลย
อืม
texture เหมือนกันเลย
อืมสำหรับวันนี้พี่ก็อิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้วหรอหนูยังไม่อิ่มเลยเดี๋ยวต้องเอากลับไปกินต่อนะ
ก็แล้วแต่อุ้มอิ่มแต่พี่ไปก่อนนะพี่ไปทำงานแล้ว
เฮ้ย ทิ้งกันอีกแล้วนี่ทำทำให้กินแล้วก็ยังไปอีก
บ๊ายบาย เก็บเก็บจานด้วยล้างจานด้วย
อือหือสุดยอดเลยพี่ฉัน ก็ก่อนจะไปก็ขอฝากช่อง YouTube ของเราเพจ Facebook ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับพลังงานเราพร้อมจะหาคำตอบให้คุณเสมอค่ะเพราะพวกเราคือ Econ Tech ตอบโจทย์ทุกสเปคของพลังงานวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย